HINO JO8E นะครับ คลัช 15 260 แรงม้านะครับ เกรดพรีเมียมนะครับ ที่ร้านเรา JO8E มีทั้งสภาพใช้งานและ ป้ายแดงนะครับใครต้องการแบบไหนนะครับขึ้นอยู่กับงบประมาณนะครับ ตัวนี้ใสๆนะครับ ไร้ไอไร้ควันนะครับผมนี่ครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นระบบ common rail นะครับที่ถูกพัฒนามาแทน JO8C นะครับที่เป็นระบบปั๊มสายนะครับสำหรับ 8C ก็จะเป็นระบบไร้ไฟฟ้านะครับตัวนี้จะทำงานด้วย กล่องนะครับควบคุมนะครับสามารถจูนได้ทุกอย่างควบคุมได้นะครับ เกียร์1 2 3 4 อยากให้ติดจุดระเบิดแบบไหนสามารถทำได้หมดเลยนะครับอยากจะเอาแรงไร้ควันหรือจะอยากจะมีควันนะครับ ต้องบอกว่าสั่งได้นะครับด้วยกล่องคอมพิวเตอร์นะครับเรามีช่างไฟจูนให้ถึงหน้าบ้านนะครับหรือจะติดตั้งกับทางร้าน JO8E ต้องบอกว่า ชั่วโมงนี้คนติดตั้งที่ร้านเราเพียบเลยนะครับ เพราะว่าประหยัดน้ำมันนะครับใช้งานได้จริงนะครับเอาเร่งหน่อยครับ ครับถ้าจูนแล้วจะเลือกได้นะครับว่าจะได้แรงแบบไหนนะครับเต็มระบบกว่านี้นะครับ ที่ร้านเรานะครับใครติดตั้งก็ต้องบอกว่ารอขับกลับบ้านอย่างเดียวนะครับ เดินให้เต็มระบบนะครับลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะมาแปลงจากระบบแก๊สนะครับมาเป็นน้ำมันนะครับ นี่ครับเราก็มีบริการทุกอย่างนะครับครบจบที่เดียวแน่นอนนะครับอ้าวพ่อ ขอบพระคุณลูกค้านะครับแล้วพบกันที่เซียงกงสระบุรีนะครับ